เติมสต็อกให้อีกแล้วกับรถตู้ห้องเย็น MPC Cool ติดลบ ยี่สิบห้า องศา ได้คันนี้ไปเลยปีใหม่ไม่น้อยสายตู้ห้องเย็นห้ามพลาด สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยน้องแหม่มก็อยู่ที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ วันนี้ก็มาเติมสต็อกกับรถตู้ห้องเย็น MPC Cool ติดลบ ยี่สิบห้า องศานะคะ ใครที่มองหารถตู้ห้องเย็นออกไปวิ่งงานต้องจัดคันนี้เลยนะคะ กับ TOYOTA REVO SINGLE Cab สองจุดสี่ ENTRY คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบัตรดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมาชมภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ อ่ะ นี่เลยนะคะสำหรับโฉมหน้าคันนี้น้องได้โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ดวงไฟนะคะนี่ยังใส่กิ้งไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะคะสีตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเอ่อล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ ยางนะคะน้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสาสามารถขับได้ยาวๆเลยอ่ะนี่นะคะด้ามจับประตูก็จะเป็นแบบดำด้านนะคะ มีโลโก้รีโวยังอยู่ครบเลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบอ่ะมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดนะคะรับประกันได้เลยรถทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ อันนี้น้องแหม่มย้ำได้ตลอดเลยนะคะ เพราะของเรารถเกรด เอ จริง ในส่วนของตู้นะคะ เป็นรถตู้ห้องเย็น MPC Cool ติดลบ ยี่สิบห้า องศานะคะ ความเย็นคือแน่นเอียดแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลย ด้านหลังนะคะได้ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันกันเลยทีเดียวอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะสำหรับด้านหลังไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวมีมาให้ครบนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟเบรกกับไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ที่ตู้อ่ะมาดูภายในกันบ้าง นี่นะคะสำหรับภายในนะคะ น้องจะได้ในส่วนของตัวแอร์นะคะ นี่เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นแบบโลหะเป็นเหล็กนะคะ นี่สวยๆเลย อันนี้ยังเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวก่อนออกเราก็ทำความสะอาดให้แล้วก็ตรวจเช็คให้อีก สามสิบ กว่าจุดกันเลยทีเดียวอ่ะมาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าภายในสวยมากอ่ะขอแกะเม็ดอาร์คให้ดูอีกนิดนึง นี่นะคะไม่ได้โม้นะคะว่ายังกลมสวยทุกจุดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่อ่ะมาดูในส่วนของเบาะนะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะคันนี้นี่พวงมาลัยนะคะคันนี้ไม่เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเกียร์แมนนวลนะคะ และที่สำคัญนี่เลย ได้หน้าจอ Android นะคะ รองรับทุกแอปพลิเคชันแน่นอนนะคะด้านล่างเราก็มีนี่เลยปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มละลายน้ำแข็งแล้วก็นี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟภายในห้องตู้เย็นนั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ น้องจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ อึ๊บนี่เลยนะคะ ห้องเครื่องของเขานะคะ เครื่องเดิมโรงงานแน่นอนนะคะคันเดิมน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงก็กลมสวยทุกจุดนะคะ และที่สำคัญนี่เราได้แผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจรถตู้ห้องเย็นคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใครสนใจนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ และยังได้รับบัตร เอส อาร์ ที Family Card อีกด้วย ใครสนใจนะคะ รีบโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าจะโทรหาน้องแมมโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ